สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้หมูจะมารีวิวของดีน่าใช้ ใช้ดีเกินคาดทั้งหมด 7 อย่างด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อย่างแรกก่อนชิ้นใหญ่สุดเลยนะคะ ก็คือน้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีนกลิ่น Milky Touch นะคะ เป็นเซรั่มน้ำนมเข้มข้นด้วย จะบอกว่ากลิ่นนี้หอมมาก หอมสะอาดมากตามภาพเลย หอมออกแนวแบบเป็นกลิ่นเด็ก กลิ่นเด็กใสๆกลิ่นเด็กสะอาดสะอาดแล้วก็บวกกับน้ำนมเข้มข้นของเขาเนาะ คือกลิ่นมันหอมสะอาดมากจริงๆนะคะ หอมมาก ซึ่งหมูเนี่ยเป็นคนชอบกลิ่นแบบกลิ่นสะอาดสะอาดอยู่แล้ว แล้วเวลาที่เราใช้เขาเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ กลิ่นก็มีความติดทนเสื้อผ้าประมาณนึงเลยแล้วทำให้เราเนี่ย รู้สึก เสื้อผ้าหอมอะรู้สึกทำให้ตัวเราหอมไปด้วย ซึ่งหมูชอบมาก ใครที่ยังไม่เคยได้ลองกลิ่นนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองดูกลิ่นนี้กันได้ หอมจริงๆ หอมมาก หมูชอบมากนะคะสำหรับไฮยีนกลิ่น Milky Touch ค่ะ ไปกันต่อนะคะ มาต่อที่น้ำหอมเลยแล้วกัน อันนี้เป็นน้ำหอมของ Yves Rocher ก็หมูจัดมาเลย 2 ขวดนะคะ แต่ว่าขอเริ่มที่ขวดแรกก่อนเป็นขวดสีเขียวนะคะ ขนาดไซส์ 30 ml เป็น EDP หอมมากติดตั้งแต่กลิ่นติดทนน่ะ ฉีดเช้าเย็นยังอยู่เพราะว่าเป็น EDP เนาะกลิ่นนี้นะคะ จะมีความใสๆสะอาดโปร่งๆเลยกลิ่นไม่ฉุนนะคะ อย่างที่หมูบอกว่าหมูชอบใช้น้ำหอมที่กลิ่นสะอาดณตอนนี้นะ ตอนนี้นะคะ ชอบน้ำหอมแบบกลิ่นสะอาด เหมือนจะมีดอกไม้ผสม กลิ่นเย็นสดชื่น ใช่ต้องบอกว่ากลิ่นเย็นสดชื่นแล้วก็สะอาดเหมาะกับ summer หน้าฝนยังได้อยู่นะคะ หมูจะบอกว่าหมูใช้น้ำหอม Yves Rocher ขวดเนี้ย มีคนทักบ่อยมากว่าใช้น้ำหอมของอะไร เพราะว่า มันหอมมากทุกคน เชื่อไหมว่าใช้อันเนี้ยมาใช้ฉีดเกือบทุกวันเลยนะ ครึ่งขวดแล้วนะคะ ฉีดทุกวันเลย แล้วก็มีคนทักตลอดว่าใช้น้ำหอมของอะไรอะ่ะ เดินผ่านมานี่แบบกลิ่นหอมเหมือนแบบหอมฟุ้งนะคะ ก็คือมันหอมจริงๆหอมจริงๆทุกคนกลิ่นเย็นสบายสดชื่น ถัดไปด้วยความที่ว่าประทับใจในกลิ่นนี้นะคะ หมูก็เลย ซื้อขวดที่ 2 ต่อของ Yves Rocher เช่นเดียวกัน กลิ่นนี้นะคะก็จะออกแนวเย็นสบายเหมือนกัน ทางแบรนด์บอกว่า กลิ่นเหมือนประมาณว่าไปเดินเล่นตามชายหาดทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะทุกคน หมูก็เลยจัดมาอันนี้หมูซื้อผ่าน Shopee นะคะ แต่อันเนี้ยขวดเนี้ยหมูไปดมที่ช็อปแล้วหมูก็ซื้อที่ช็อป แต่อันนี้หมูซื้อที่ Shopee สำหรับขวดนี้นะ ก็เลยจัดมาเพราะว่าชอบขวดนี้ประทับใจก็เลยต่อด้วยขวดที่ 2สำหรับความรู้สึกนะคะ กลิ่นแรกเลยที่ออกมาก็คือเหมือนเป็นกลิ่นเปลือกส้ม คืออะไรที่มันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นผลไม้กลิ่นส้มเนี่ยเขาจะให้ความสดชื่นอยู่แล้ว แต่พอเราฉีดตัวไปสักพักนึงเนี่ยกลิ่นส้มก็จะเปลี่ยนเป็นกลิ่นอื่น ก็ยังคงให้ความสบายสบายเย็นเย็นใสๆสะอาดสะอาดเหมือนเดิม แต่ถ้าถามว่า ระหว่าง2กลิ่นนี้ระหว่างสีเขียวกับสีเหลืองอันเนี้ยอันไหนหอมกว่าเราชอบอันไหนมากกว่าชอบสีเขียวมากกว่าเพราะว่าหอมจริงผู้หญิงใช้ได้แต่หมูว่ากลิ่นเนี้ยผู้ชายก็น่าจะใช้ได้นะคะแต่อันเนี้ยเหมาะกับผู้หญิงคือเป็นกลิ่นแบบกลิ่นสบายเหมือนจะมีดอกไม้หน่อยๆและแล้วก็เป็นกลิ่นที่คนทักเยอะมากว่าใช้น้ำหอมอะไรหอมมากคืออันนี้เลยของ Yves Rocher นะคะขวดสีเขียว ถัดไปนะคะก็จะมาในส่วนของสกินแคร์กันบ้างที่ใช้ดีเกินคาดแล้วน่าใช้มากๆหมูต้องบอกว่าหมูเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย มากๆผิวหน้าบางใช้ของยากคือใช้ครีมอะไรก็แพ้ง่ายนะคะย้อนกลับไปประมาณ10ปีที่แล้วทุกคน10ปีที่แล้วสมัยก่อน YouTube การหารีวิว ต่างๆยังไม่มีรีวิวหรือข้อมูลให้เราค้นหา มากเหมือนทุกวันนี้สมัยก่อนที่เราจะสามารถดูรีวิวหรือว่าหาข้อมูลได้ก็คือเว็บพันทิปสมัยก่อนนะแล้วตอนนั้นนะคะหมูได้เปลี่ยนไปใช้ครีมแล้วหมูแพ้แล้วแบบหน้าแพ้แบบ เหมือนแบบสิวแพ้ขึ้นเต็มเลยไม่รู้จะแก้ยังไงก็ค้นหาแล้วก็ไปเจอในเว็บพันทิปก็มีคนแนะนำสมัยก่อนย้อนไป10กว่าปีที่แล้วว่าแพ็กเกจเก่าเขาว่าจะเป็นฝาสีฟ้านะคะหมูใช้มาตั้งแต่รุ่นนั้น ทุกคนหมูจำได้จำเหตุการณ์วันนั้นได้เลยคือตอนนั้นน่ะก่อนออกจากบ้าน หมูล้างหน้าเสร็จเพราะว่ากะจะไม่ทาครีมต่อแล้วเพราะว่าหน้ามันแพ้หนักมากหมูก็ทาตัวนี้ตัวเดียวก่อนออกจากบ้านปาดไปเลย ผ่านไปประมาณไม่ถึงครึ่งวันมาส่องกระจกทุกคนสิวอักเสบหรือว่าสิวที่มันกำลังจะแพ้มันหายมันยุบไปถึงประมาณแบบ80ถึงเกือบ 90% นี่พูดจริงๆตอนนั้นก็ตกใจว่า ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอแล้วเป็นแบบเราต้องเป็นสูตรนี้เท่านั้นนะคะ ฟรีแอลกอฮอล์เมนทอลไม่มีสารกันเสียพาราเบนสีน้ำหอมไม่มีไม่ใส่เลยก็คือเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆแล้วที่สำคัญนะคะเขาก็จะมีแพนเทนอลเพิ่มอีก 5% ก็เป็นตัวลดการอักเสบลดการ ลดผิวที่กำลังแบบอักเสบผื่นแดง อักเสบแดงๆที่กำลังแบบขึ้นตุยๆอันเนี้ยช่วยลดการอักเสบได้นะคะแล้วหมูแบบชอบมากตอนนั้นคือเห็นผลในวันนั้นเลยหลังจากนั้น ก็ใช้มาตลอดคือต่อให้ไม่ได้เป็นสิวก็ใช้เป็นสกินแคร์ทาตอนกลางคืนก่อนนอนทุกวันตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันนี้เป็น10ปีแล้ว ไม่เคยหยุดใช้เลยพอรู้สึกว่าใช้ดีมากแล้วทุกครั้งก็จะซื้อตุนมีอย่างน้อย 4-5 หลอดตุนไว้กลัวเขาเลิกขายนะคะเพราะว่าไม่รู้ว่าถ้าอันนี้ ไม่ทำแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปใช้อันไหนต่อเพราะเป็นเจลว่านหางจระเข้ ที่สามารถรักษาหน้าหมูได้จริงๆนะคะสำหรับโดยส่วนตัวนะสูตรนี้เท่านั้นเลยนะคะใช้ดีจริงๆใช้เป็นสกินแคร์มาจนถึงทุกวันนี้ช่วงไหนที่หน้าเริ่มแพ้หรือบางทีแบบเป็นสิวผดผื่นสิวฝุ่นสิวเริ่มขึ้นแถวแถวนี้ใต้คางอันนี้โบกกลางคืนพรุ่งนี้เช้า คือที่มันอักเสบ มันจะดีขึ้นดีจริงๆทุกคนค่ะใครที่ผิวแพ้หน้าใครที่ผิวหน้าแพ้ง่ายเหมือนหมูแนะนำลองเลยสำหรับไวเทล่านะคะแล้วก็ ตอนนี้นะคะหมูก็เพิ่งมาใช้แบรนด์นี้Atopalm ของเกาหลีเนาะนะคะหมูเห็นรีวิวเยอะมากๆก็เลยลองดูเพราะเราเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวง่ายมากๆนะคะหมูก็ลองเอามาใช้ก็ปาไปก็น่าจะประมาณครึ่งหลอดได้ปรากฏว่าใช้ดีหมูเอามาใช้ตอนกลางคืนใช้คู่กับเจลว่านหางพอทาเจลว่านหางเสร็จปุ๊บหมูก็ทาตัวนี้ต่อเลยนะคะ เรามีช่วงที่ผ่านมาประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วหมูแพ้ครีมอีกแล้วเพราะว่าหมูเนี่ยแพ้ง่ายจริงๆแล้วหมูก็ชอบเปลี่ยนครีมบ่อยด้วยนะคะก็หน้าแพ้เนี่ยขึ้นแพ้ตรงนี้เลย หมูเนี่ยใช้2ตัวนี้ตอนกลางคืนตื่นเช้ามาเหมือนผิวมันสงบลงเพื่อนๆค่ะผิวมันสงบลงแบบเห็นได้ชัดเมื่อใช้คู่กันหมูรู้สึกว่าสองอันเนี้ย ไปด้วยกันได้ผิวสงบลงตามที่เขาบอกว่าถ้าเกิดใครที่แบบผิวแพ้ง่ายผิวแห้งต้อง ทามอยเจอไรเซอร์ไปเยอะๆหมูก็เลยใช้ปรากฏว่าจับคู่กันดีมากๆนะคะผิวสงบลงอย่างเห็นได้ชัดที่แบบสิวจะขึ้นสิวกำลังเห่อผิวกำลังอักเสบแดง ทุกคนจับคู่กันแล้วผิวดีขึ้นเยอะมากถัดไปเป็นสครับผิวกันบ้างนะคะสครับผิวนี้หมูใช้มาหลายกระปุกมากๆแล้วนะคะใช้มาหลายกระปุกอันนี้หมูซื้อที่บิวเทียมซื้อในห้างบิวเทียมนะคะแล้วก็ราคาน่ารักมากอันนี้เป็นกาแฟ Black Sugar and Coffee Detox นะคะเป็นกาแฟอันนี้ขัดแล้วไม่ค่อยบาดผิวเลยทุกคน เนื้อประมาณนี้นะคะ ไม่บาดผิวเลยแล้วก็ หอมกาแฟนะคะเนื้อค่อนข้างแบบโอเคขัดแล้วไม่แสบผิวหมูเป็นคนผิวบางถึงแม้กระทั่งเป็นผิวตัวก็ตามผิวแดงง่ายเนาะอันนี้ก็ราคาดีแล้วก็ขนาด700กรัมเลยทุกคนน่าจะประมาณหลักร้อยกว่าบาทซื้อมาหลายกระปุกใช้มาหลายกระปุกแล้วก็เลยอยากจะมาแนะนำใครที่แบบอยากลองหาสครับกลิ่นกาแฟกลิ่นหอมแล้วแบบใช้ดีอาบน้ำเสร็จแล้วผิวเนียนนุ่มตัวนี้เลยนะคะแล้วก็ชิ้นที่7ชิ้นสุดท้ายแล้ว หวีนะคะอันนี้คือหมูต้องบอกว่าหมูเนี่ยเป็นคนสระผมโดยใช้แชมพูเด็กนะเนื่องจากว่าเราแพ้ง่ายบางทีเราใช้แชมพู ของผู้ใหญ่บางทีก็แบบ ก็จะทำให้เราเป็นสิวด้านกรอบหน้าได้หมูก็เลยใช้เป็นแชมพูเด็กนะคะแต่แน่นอนว่าการใช้แชมพูเด็กเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของแบบให้ผิวนุ่มลื่นประมาณนั้นพอเราอาบน้ำเสร็จเราสระผมเสร็จบางทีเราช่วงเรา เขาเรียกว่าเช็ดผมมันจะเป็นช่วงที่ผมสังกระตังใช่ไหมคะถ้าก่อนหน้านี้ถ้าใช้หวีทั่วไปอ่ะ เวลาที่หมูหวีอ่ะคือผมมันจะพันแล้วมันจะติดกึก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 แล้วผมร่วงออกมาเยอะแล้วกว่าจะหวีแบบรูดปื๊ดได้แบบนี้นะถ้าเป็นหวีทั่วไปคือแบบ หลายกึกมากนะคะ แล้วหมูก็มาค้นพบหวีดีนะคะ ยี่ห้อนี้แบรนด์นี้เลยใช้ดีมากจริงๆ เป็นการช่วยลดผมพันกัน ลดผมสังกะตัง ซึ่งเหมาะกับหมูมากโดยส่วนตัวนะคะ อันนี้ใช้ได้ทั้งผมเปียกแล้วก็ผมแห้ง ถ้าเกิดใครจะใช้เป่าผมเขาจะมีช่องรูระบายถึง 6 ช่อง แล้วเขาก็บอกว่าแต่ละซี่ก็คือแบบเป็นซี่ห่างทำให้ใครที่แบบผมสังกะตัง ก็เลยหรือผมพันกันตอนที่เราหวีเนี่ยก็จะทำให้แบบหวีง่ายขึ้น แล้วตอนที่หมูใช้หวีหลังจากที่สระผมเสร็จใช่ไหมคะ เวลาเราซับผมเช็ดผมเนี่ยผมก็มักจะแบบหัวแบบยุ่งๆ ผมจะสังกะตังแล้วหมูใช้อันเนี้ยหวีตอนผมเปียกหลังจากที่สระผมเสร็จแล้วแบบหวีไปเลย เชื่อไหมทุกคนมันแตกต่างกับหวีธรรมดาจริงๆ แล้วผมไม่ค่อยร่วงติดหวีเลย น้อยมาก น้อยกว่าเดิมมากๆ แล้วก็แบบหวีได้ง่ายขึ้น ใช้ได้ทั้งผมเปียกแล้วก็ผมแห้งหมูชอบมากอันนี้นะคะ ก็เลยมาแชร์มาแนะนำแบบสิ่งที่แบบดีเกินคาด อันนี้แบบดีจริงๆ แล้วก็เป็นแบบหวีที่เข้ากับรูปเขาเรียกว่าเข้ากับรูปศีรษะของเราด้วย ดีมากๆนะคะ หมูก็เลยมารีวิวของดีน่าใช้ 7 อย่างให้กับเพื่อนๆนะคะ <laughs> นี่เลยนะ ก็ 7 อย่างด้วยกัน ถ้าเกิดใครมีอะไรดีๆ ก็มาแชร์กันได้นะคะ หมูก็มาแชร์ในมุมส่วนตัวของหมูที่หมูรู้สึกว่ามันดีแต่อาจจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงสักเท่าไหร่นะคะ หมูก็เลยมาแบบแชร์สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยเพราะว่าหมูเนี่ยเป็นมือใหม่สำหรับการรีวิวนะคะ หมูจะได้ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาคลิปของหมูไปเรื่อยๆด้วยนะคะ ผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ